การเป็นลูกคนเดียวสุขภาพจิตดีที่สุดค่ะ งานวิจัยนี้นะคะเป็นของนักศึกษาปริญญาเอกทางด้านสังคมวิทยาในรัฐโอไฮโอ ได้ทำการสำรวจข้อมูลของนักเรียนชั้นประถมเกรด แปด ค่ะ ซึ่งมีอายุ สิบสี่ ปีนะคะ ในสหรัฐอเมริกากว่า เก้าพันหนึ่งร้อย คน แล้วก็ในจีนอีก เก้าพันสี่ร้อย คนค่ะ โดย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เด็กนักเรียนจีนกลุ่มตัวอย่างเป็นลูกคนเดียว ส่วนเด็กนักเรียนในสหรัฐมีแค่ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นลูกคนเดียวค่ะ จากนั้นนะคะ ทีมวิจัยจึงถามคำถามตามบริบทของแต่ละประเทศนะคะ กับนักเรียนเพื่อประเมินปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของพวกเขาค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่าในจีนเด็กที่เป็นลูกคนเดียวจะมีสุขภาพจิตดีที่สุด ส่วนสหรัฐคนที่ไม่มีพี่น้อง หรือว่ามีพี่น้องแค่คนเดียวจะมีสุขภาพจิตใกล้เคียงกันนะคะ แต่การอยู่ร่วมกับพี่น้องแท้ๆ และพี่น้องที่ไม่แท้ที่มีอายุห่างกันไม่มาก จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพจิตมากที่สุดค่ะ โดยผู้วิจัยกล่าวว่านั่นเป็นเพราะการแบ่งความสนใจแล้วก็ทรัพยากรจากพ่อแม่ เนื่องจากการมีพี่น้องเยอะจะได้รับความใส่ใจจากผู้ปกครองน้อยลงนั่นเอง ทำให้เด็กรู้สึกว่าต้องแข่งขันกัน แล้วก็ต้องแย่งชิงทรัพยากรจากพ่อแม่นั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค